ท่ามกลางแผ่นดินโบราณของอินเดีย มีสถานที่หนึ่งที่กาลเวลาไม่อาจลบเลือน ที่ราบสูงเดคคาน คือหัวใจของอารยธรรมและศรัทธาในยุคพุทธโบราณ ณ หุบเขาแม่น้ำวาคูรา ถ้ำอชันตาถูกสลักขึ้นด้วยศรัทธา ภายนอกดูเรียบง่าย แต่ภายในซ่อนโลกแห่งศรัทธาและปัญญา จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวพระชาติของพระพุทธเจ้าอย่างวิจิตร พระพุทธรูปในท่ามุทราแห่งความสงบ สะท้อนแก่นแท้ของการตรัสรู้ ถ้ำอชันตาเคยเป็นศูนย์กลางของการศึกษาและการปฏิบัติธรรม เมื่อศาสนาเปลี่ยนไป ถ้ำเหล่านี้ก็ถูกลืมเลือนนานนับศตวรรษ วันนี้ถ้ำอชันตายังคงเป็นพยานแห่งศรัทธา ศิลปะ และปัญญาของมนุษยชาติ